<laughs> Where the soup gone?
Drunk it,
Drink it.
<laughs>
You drink it?
What are you supposed to do with it?
Yeah, but it's nothing left. <laughs> สวัสดีปีใหม่จ้าท่านผู้ชมมื้อนี้ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆเนาะปาร์ตี้ปีใหม่ตอนแรกนำว่าจะพากันดื่มกันซื่อๆเนาะจ้ะกาแฟน้ำแล้วที่นี่ก็เออ เฮ็ดอันนี้ดีกว่าเครื่องบ่มีหยังบ่มีก็หาเอาในแบบที่เฮามีอะเนาะ ก็ฉลองดีกว่าบ่ฉลองเนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นปีใหม่เนาะจ้ะน้ำก็อยากอวยพรให้ทุกๆคนเนาะจ้ะท่านผู้ชมทุกๆคนขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรก็ ให้สมดังปรารถนาเด้อจ้าพี่น้องคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองมากินเนื้อย่างเกาหลีแบบที่เฮามีกันแล้วกันเนาะน้ำก็มีผักเท่าที่มีนี่แหละจ้ะมื้อนี้ก็มีหมูหมูมื้อนี้น้ำหมักเด้อจ้ะหมักในสูตรของน้ำเลยเนาะมีกุ้งมีสกาลอปแล้วก็ส่วนน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มขวดเหมือนเดิมแค่เอามาใส่อัน ใส่เครื่องนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะแล้วก็มีไก่ น้ำมีไก่เสียบใหม่หน่อยนึงเนาะก็มีแค่นี้แหละเอาแบบครอบครัวครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นกันแล้วกันเนาะจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า
Mushrooms?
Yeah.
Spoon.
Hmm? Yeah.
Spoon.
Spoon in here. Take all the meat, yeah.
I've got some meat, yeah.
You take some chicken stick. มาเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำกัน ฮะ เนาะ เอาแบบบ้านๆแบบ <laughs> ครอบครัวครอบครัว ชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะมีกุ้งแล้วก็มีสกาลอปค่ะท่านผู้ชม <laughs> Take meat, yeah.
Oh yeah. สวัสดีครับ
So Happy New Year.
Happy New Year. I wish you have a good year. Better year. Mm.
Good. How's the meat, darling? Soft. Good.
So,
Meat.
why?
I put whiskey. Okay.
Of uh,
Huh? Close.
go.
Yeah. Okay. Okay.
There you go.
มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกันน้ำหมูตะย่างให้เขา อันนี้ถ้วยแรกเนาะที่พวกน้ำนั่งกินหม่องนี้เพราะว่าหม่องนี้มันมีหม่องดูดควันเด้อจ้ามันมีหม่องดูดควันเนาะแล้วที่นี่ไอ้ถ้าไปนั่งกินบนโต๊ะอย่างสินะบ้านเหม็นก็เลยต้องนั่งกินหม่องนี้เนาะจ้าพี่น้องก็มีคนถามน้ำเนาะจนน้ำได้เอาอันนี้ไปล้างเนาะแต่มันเป็นแบบใหม่ๆอะนะก็เลยเอาไปล้างเนาะ How many ball Antonio?
Three, four,
<laughs> Three, four. สามสี่ถ้วยแล้ว บางคนแบบเสียงขูดถ้วยเลยจ้ะอยู่หลังกล้องอะถ้วยที่เท่าไหร่แล้ว How many ball แล้วเนี่ย
Wait.
อืม
Four, I think.
Three, four.
Three sticks.
Sorry?
Three sticks.
Three sticks. แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง มาเด้อ อัปเวอร์ เป๊ปซี่ <laughs> Can you pass me that prawn, please? Thank you. ย่างไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ แล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับน้ำนะ อิ่ม
Hmm?
Yeah. One bomb. ย่างกุ้ง อันสองตัวนั่นนอนอยู่พุ่นด้วยจ้ะ นอนหลับ ตัวหน่อยก็นอนหลับ กินข้าวกันแล้วสามกะละมัง ตัวเล็กก็กินสามกะละมัง ไทสันนอนอยู่นี่ ไทสันอยากกินหมู ย่างกุ้ง ย่างกุ้งที่อังกฤษ ไม่ใช่ย่างกุ้งที่พม่านะจ๊ะ ปีนี้เงียบ ปีนี้ไม่การไม่มีการฉลอง ได้ยินเสียงจุดพลุอยู่แต่ว่าต้องเป็นบ้านไผบ้านมันเนาะจ้ะ ตอนนี้อยู่ใน Tier โฟร์แล้วบ่ให้ไปบ้านใครทั้งสิ้น บังคับให้เฮาอยู่บ้านอย่างเดียวเนาะ อังกฤษสถานการณ์ตอนนี้แบบบ่รู้พี่น้อง แต่เบิ่งอันแฟนนำเว้าเรื่องจีนว่าหั้นนี่เนาะเพิ่นเห็นใน Facebook ประเทศจีนเขาได้ฉลองแล้วแหม เขาได้รวมตัวกันเหรอ พี่วินก็เบิ่งแต่หมาล่ะ หมาสองตัว วุ่นวาย ตอนหลับ ตอนเขาหลับนี่พวกน้ำต้องรีบเฮ็ดอิหยังสักอย่าง เพราะว่าตอนตื่นนี่โอ้โห ซื้อหมาได้ลิง อีหลี แต่ว่ายังว่าล่ะเนาะ เขากำลังเป็นไอ้แบบหมาน้อยจั่งซี้นะ
ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อนเพิ่นว่า Last year we in Thailand.
Mm-hmm. It's what we're doing today. Last year.
Mm. What were you? You,
I'm traveling.
you with James?
I think so, yeah. A party.
Yeah, you was.
Mm-hmm.
Where you went to James, to his friend.
James's friend's house.
Yeah.
And we had hot pot as well. <laughs>
<laughs> Yes, so yeah, hot pot.
Yeah.
Yeah.
I don't know what you're doing. What are you doing?
I was sat down,
Eating. <laughs>
eating. What we do last? No, we sat on the bench drinking.
Drinking.
Last year, yeah.
Sat outside, wasn't it?
Yeah, we were sat outside. What?
Mm, I was cutting up the meat.
What you cooking? You're not bu- buying?
Mm. No, someone came round with um with meat and we were cooking it.
Yeah.
And I think James was taking really slow at cutting it, so I was like, I'll do it. <laughs>
Yeah.
And then I, <laughs> then I was de- designated cutter for the night. <laughs>
Oh. Okay, darling. Yeah. We have three prawn.
Cool.
Yeah.
You cook them.
Yeah, it's good.
Do that.
Hmm? About four.
Uh-huh.
<laughs> So where the soup gone?
Drunk it, isn't it?
Drink it.
You drink it?
What are you supposed to do with it?
Yeah, but it's oh, nothing left. <laughs> You want soup too?
Yeah, this is somewhere.
Yeah.
Move out the way.
Not many soup or the noodle soup or the soup.
I wonder what school's gonna do. I wonder what school's gonna do.
They send me email.
Did they?
You're back at eleven, weren't you? You eat that one.
Yeah. Yeah. You full, aren't you?
I'm full.
Yeah, eleven, you're back.
Eleven. Is that what the message means?
Huh?
Eleven.
I'll show you in a minute.
Mm. So I was wondering if I can order my laptop before. Mm, I wanted one, which was like good, but well, I finally found it what I wanted, and then <laughs> out of stock. So I had to go look again.
So this one in stock.
Yeah, I think so.
Is it home delivery? Yeah?
I, I um, it says you can put address in, see if it's in the stores you near you. Uh, I put it in, it says yes. So.
Send that home today.
Pardon?
It was Today, wasn't it?
Yeah, it was. เสียงที่สันกวน อิ่มมากมากอิ่มแบบจุกเลยเนาะถ้วยเดียวแล้วก็ย่างให้คนอื่นถ้วยเดียวกับอีกนิดนึงเนาะจ๊ะก็เป็นการฉลองปาร์ตี้แบบครอบครัวครอบครัวเล็กๆนิดๆหน่อยๆเนาะจ๊ะตอนแรกน้ำก็จะดื่มกันเนาะเราก็เลยโอ้เฮ็ดอีหยังกินกันดีกว่าประมาณนี้ก็เป็นการฉลองแบบครอบครัวเนาะจ๊ะพี่น้อง You got anything to say?
Uh, have a good year and make sure you get everything you wish for and uh, reach your goals. Mm.
<laughs>
New Year's resolutions. Right.
โอเคมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาเนาะ พ้อกันคลิปหน้าโชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Ticklish spot.
โอ้ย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  no more. Tyson, Tyson say Happy New Year. Happy New Year. <laughs> ปกติไม่ได้นอนนะครับ น้องกวนตลอดเลย Tyson Tyson Lambo scratching.
Right on my toes.
ชีวิต
Oh, oh.
อ๋ออ๋อ
You're biting just
Pick him up. Mm.
Put your legs.
Can't see him. Tyson, you going to daddy? Say Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year, everybody.
Happy New Year. Go biting. No. Sorry.